อุปสรรค เป็น เรื่องที่ไม่ดี กาลหรือเวลา ถ้าเรามองพุทธภาษิต กาโลคสติภูตานิเป็นต้น พระพุทธองค์ว่า กาลเวลากิน สรรพสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งตัวของมันเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรามองจากมิติของพุทธศาสนา เวลาเป็นอุปสรรค เวลาเป็นตัวปัญหา เพราะอะไร เพราะเวลาเราจะคิดอะไรก็แล้วแต่ เราก็จะใช้เวลาเป็นตัวกำหนดคิด คิดถึงอดีตไม่น่าเลย ไม่น่าทำอย่างนั้นไม่น่าพูดอย่างนี้ ไอ้คราวที่แล้วก็ไม่ได้ไป ก็เอากำหนดอดีตมา กังวลเอาอดีตมา เติมเต็มจิตใจก็เลยทำให้พวกเรานั้นไม่สามารถที่จะมี ความชื่นชมปราโมทย์ อยู่กับปัจจุบันได้ ลืมไปว่าตอนนี้เรามาที่วัดป่าดอยหลวง ลืมไปว่าเรามาในงานมงคลทั้งสองงาน ลืมไปว่าเวลานี้เป็นเวลาที่เราตักตวงซึ่งความเข้าใจ ด้วยการฟังธรรมด้วยการรักษาศีล แล้วร่วมพิธีเพื่อที่จะให้มีอุโบสถเกิดขึ้น โดยการ ทำพิธีตัดลูกนิมิตผูกพัทธสีมาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของการประดิษฐานวัดที่สมบูรณ์แบบ แต่ว่าเราก็ใช้อดีต มาบั่นทอนความสุขที่มีอยู่ปัจจุบันนี้ โอกาสที่เรามีอยู่ปัจจุบันนี้ หรือเราก็ใช้อนาคตมาบั่นทอนสิ่งต่างๆที่เราควรที่จะมายินดีในสิ่งปัจจุบันนี้ และนั่นก็คือพระพุทธศาสนามองว่าเป็นตัวปัญหา ดังนั้นถ้าเราเข้าใจคำว่าสุขและทุกข์ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราต้องไปแสวงหา อย่างที่หลายๆคนเนี่ยชอบไปแสวงหาความสุข หรือหลายๆคนเนี่ยอาจจะเรียกว่าเนี่ยไปจนถึงอินเดีย ไปจนถึงเนปาลสังเวชนียสถานแล้วก็ไปทำอะไรบอกว่าไปจาริกแสวงบุญ แสดงว่าบุญอยู่ที่อินเดียเลย ประเทศไทยไม่มีบุญเลย ถ้าบุญมันที่อินเดียอินเดียก็น่าจะเจริญกว่าที่เราเห็นอยู่ ไอ้คำว่าจาริกบุญเนี่ยมันเป็นคำของศาสนาอื่นเขา คำว่าบุญในภาษาไทย หรือว่าในภาษาบาลีนั้น หาได้แปลว่าการกระทำที่เรา ทำกันในปัจจุบันนี้ไม่ ปัจจุบันนี้บางที เราเรียกว่าทำบุญแต่ว่าไม่เป็นบุญ ง่ายๆเลย ท่านสาธุชนทั้งหลายในบางทีใส่บาตรญาติโยมตอนเช้า ในก่อนที่จะใส่เตรียมเข้าค้างเข้าปลาอาหารเสร็จพอพระมา กว่าจะใส่บาตรจบแล้วจบอีก ทั้งที่คำก็บอกว่าจบให้สักทีสิ จบหรือยังจบหรือยังจบอยู่นั้นแหละ นะครับพระก็จะเปิดฝาบาตรก็เก้อหลายทีก็ยังไม่จบยังไม่เสร็จสักที พยายามยึดอยู่กับของนั้น ไปไปมามา บางคนก็พึมพำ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 ต่ออีก ไม่รู้ขออะไรบ้าง เป็นการว่าใส่บาตร แต่ว่าเอาเข้าจริงก็คือเป็นการลงทุนซะอีก ถ้าถามในใจเขาบอกว่าด้วยอานิสงส์ใส่บาตรนี้ โอ้โห ขอตั้งแต่ไม่กี่พันยังเรือดำน้ำแล้วมั้ง แถมไม่พอเอาชาติหน้าต่ออีก เห็นพระสงฆ์เป็นบริษัทเคอรี่สามารถจะส่ง ให้กับผู้ตายคนนั้นคนนี้อีก แล้ว สิ่งที่เราใส่บาตรคืออะไรสมมติง่ายๆคิดแบบ นักเศรษฐศาสตร์แล้วกัน ใส่บาตรสัก เข้าราคาประมาณสัก100 บาท แต่สิ่งที่เราขอเนี่ย มันเกินล้านเลยนะ แล้วอย่างนี้เรียกว่าบุญไหม หรือว่ามันค้าเกินกำไร นะครับ บุญจริงๆในภาษาบาลีแปลว่าชำระล้าง ก็คือชำระล้างกิเลสนั้นแหละ ดังนั้นเวลาพระไปบิณฑบาตเราเรียกว่าอะไรครับ เราเรียกว่าพระไปขอทานไหม ไม่ ภาษาพระเราเรียกว่าไปโปรดสัตว์ โปรดสัตว์หมายถึงอะไรก็ญาติโยมทั้งหลายก็เป็นสัตว์เนี่ย ก็อาจจะตกใจนะ แต่ใช้คำว่าโปรดสัตว์นี่ทุกคนก็ไม่รู้สึก แต่ว่าถ้าเราแยกคำออกให้ชัดก็ไปโปรดสัตว์ก็คือพระนี่ไปโปรดสัตว์ก็คือแสดงว่าผู้ใส่บาตรทั้งหลายแหละก็คือสัตว์ แต่ในชีวิตประจำวันนี่ถ้าเพื่อนใครมา ต่อว่า ว่าไอ้สัตว์ เราก็เป็นสัตว์ทันที เราก็จะเฮาทันทีเลย ไม่มีปัญญาที่จะมาพิจารณาว่าเราเป็นสัตว์อย่างที่เพื่อนว่าไหม แต่ถ้าเราเข้าใจภาษาเราก็จะเข้าใจว่าสัตว์นั้นแปลว่าอะไร สัตว์ในภาษาบาลีแปลว่าสัตตานิ แปลว่ายึดไม่ปล่อย ไม่ใช่มีสองประเภทตาสายึดชั่วคราวถาวรายึดถาวร เพราะฉะนั้นมนุษย์เรานี้ก็จะยึดอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็ของฉัน อันนี้ก็ของฉัน อันนี้ก็ที่ของฉันอันนี้ก็เก้าอี้ของฉันอะไรก็แล้วแต่ ตัวฉันนี่สูงใหญ่ ยึดไปหมด เพราะฉะนั้นเมื่อยึดมากตัวเราก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นตัวเราก็หนักขึ้นหนักขึ้น จนที่เรียกว่าเราทุกข์ ทุกข์ แปลว่าอะไร ทุกข์ก็แปลว่าทุกข์แปลว่ายาก ทุกข์แปลว่าไม่ดี ขะ แปลว่า ทน ทุกขะนี่แปลว่าทนได้ยาก ทำให้นั่งอยู่ตรงนี้ก็นั่งไม่ติดลุกลิกลุกลิก หรือบางคนก็นั่งไปนั่งมานั่งปัดโทรศัพท์ นั่งไม่ติดก็คือกำลังตกนรกกำลังเป็นทุกข์ว่าไม่สามารถจะทนอยู่ในสภาพที่ควรที่จะทนอยู่ได้ เช่นเดียวกับคำว่าสุขสุขแปลว่าง่ายขะแปลว่าทน ก็คือทนได้ง่าย เพราะฉะนั้นเราจะไปแสวงหาบุญหรือแสวงหาความสุขนั้นไม่ต้องไปแสวงหาที่ไหน ถ้าเราเข้าใจพระพุทธศาสนา เราก็สามารถที่จะปรับจิตของเรา ให้ ทนอยู่กับสภาพที่เราเป็นอยู่ พูดง่ายๆก็คือให้อยู่กับปัจจุบัน ไม่ให้อดีตและอนาคตมายุ่ง มีเรื่องตัวอย่างอันหนึ่งที่อยากจะเล่าให้ท่านสาธุชนฟังทั้งหลาย มีอยู่ครั้งหนึ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10ท่าน ทรงตรัสเล่าให้ฟัง ในเรื่องของการอยู่กับปัจจุบัน ท่านรับสั่งว่า เวลาท่าน ไปปฏิบัติหน้าที่ พระราชทานปริญญาบัตรในที่ต่างๆนั้น พระองค์บอกว่า พระทัยของพระองค์นั้นต้องฝึกอยู่กับปัจจุบัน พระองค์อธิบายต่อว่า เวลาท่านเสด็จไปในพระราชพิธี พระองค์ต้อง กองความรู้สึก ความคิด ความดีใจเสียใจความโกรธความไม่โกรธทุกอย่างกองไว้ที่หน้าห้องประชุม ทรงใช้คำนี้ เวลาจะเสด็จเข้าไปในพระราชดำเนินเข้าไปในห้องประชุมเมื่อไหร่ท่านก็จะต้องเก็บอาการพระอาการทั้งหมดแม้ว่าทรงกริ้วใครมาก็ต้องกองไว้ข้างนอก แม้ว่าทรงโกรธใครมาก็กองไว้ข้างนอก และก็เข้าไปใน ห้องประชุมนั้นด้วยจิตใจที่ สงบ และเมื่อประทับพระเก้าอี้ พระที่นั่ง แล้วพอเจ้าหน้าที่อ่านนู่นอ่านนี่เริ่มที่จะอ่านชื่อ ผู้รับปริญญา พระองค์ก็บอกว่าต้องอยู่กับภาวะปัจจุบันขณะนั้นเท่านั้น เพราะว่าผู้ที่มายื่นใบปริญญาให้ข้างๆก็บางทีก็กลัวบางทีก็กล้าบางทีก็อะไรจังหวะที่ให้นั้นอาจจะไม่ตรงเสมอไปเพราะฉะนั้นเวลาพระองค์จะหยิบก็ต้องมีพระทัย รู้พระองค์อยู่ตลอดเวลาว่าหยิบ เวลาพระองค์จะยื่นพระหัตถ์ให้กับผู้ที่มารับใบปริญญาเหมือนกัน ทุกคนจะเดินเข้ามา บางคนแม้ว่าอาจจะมีเครื่องหมายไว้แต่บางคนก็ยืนไกลบ้างไกลบ้างเวลายื่นมารับจากพระหัตถ์นั้นบางทีก็มีสิทธิ์ที่จะตกได้ แล้วพระองค์เองก็ต้องระมัดระวังว่า มั่นใจมั่นพระทัยว่าคนที่รับพระราชทานปริญญาบัตรนั้นรับจนไม่ตกแน่ถึงจะปล่อย ปริญญาบัตรในช่วงนั้น และขณะเดียวกันช่วงที่คิดอยู่ตรงนั้นพระอาการ พระวรกายของพระองค์ก็ต้องอยู่ในภาวะที่สำรวมอยู่ตลอดเวลาเพราะว่านั่นคือภาพเดียวที่ผู้ที่รับพระราชทานจะมี เพราะฉะนั้นพระองค์รับสั่งว่าเวลารับก็มีความรู้มีสติอยู่ตลอดเวลาเวลายื่นให้กับผู้รับพระราชทานปริญญาบัตรก็มีสติอยู่ตลอดเวลา เมื่อ แน่ใจว่าคนรับเนี่ยรับแล้วไม่ตก ถึงจะทรงจะปล่อย ดังนั้น หยิบขึ้นมาพระราชทานขึ้นมาอยู่กับแค่นั้น ไม่สามารถที่จะมีสติไปวอกแวกอย่างอื่นได้ ไม่ใช่ว่าทำมือหรือว่าเหลืออีกเท่าไหร่เมื่อยแล้วก็ไม่ได้ พระองค์ก็จะไม่สามารถที่จะคิดตรงนั้นไม่สามารถแล้วแต่เขาทรงให้รับทรงให้พระราชทานให้ นี่คือสิ่งที่พระองค์ รับสั่งว่า ฝึกสติของพระองค์ เป็นการฝึกสติที่อยู่กับปัจจุบัน ถ้าในช่วงนั้นพระองค์คิดเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาก็พระองค์อาจจะรับ ปริญญาบัตรผิดท่าอาจจะล่วงเข้าไปหรือว่าเวลายื่นพระราชทานให้ก็มีสิทธิ์ที่จะล่วงมันก็ออกมาภาพที่ไม่งาม เพราะฉะนั้นการที่ภาพไม่งามตรงนั้นพระองค์ต้องมีพระสติอยู่ตลอดเวลาก็คืออยู่กับปัจจุบันอยู่ตลอดเวลา พอเสร็จราชกิจ ตรงนั้นเสร็จแล้วราชกรณียกิจเสร็จแล้วพระองค์ออกจากห้องประชุม เรื่องราวที่ทิ้งไว้อาจจะทรงกริ้ว หรือว่าอาจจะทรงพระทัยชอบพอพระทัยอะไรก็แล้วแต่เรื่องราวค่อยมาคิดต่ออีกทีหนึ่ง เพราะฉะนั้นพระองค์รับสั่งว่าเราจะต้องฝึกอยู่กับปัจจุบันให้ได้และนั่นคือสาระของพระพุทธศาสนา นั่นคือสาระที่เรียกว่านิพพานอยู่กับปัจจุบันให้ได้ ไม่สามารถจะไม่ปล่อยให้อดีตและอนาคตไม่ปล่อยให้กิเลสตัวต่างๆมากำหนดชะตาชีวิตของเรา เป็นความสุขที่เราสามารถที่จะกำหนดความสุขของเราเองได้ นี่ก็คือเรียกว่านิพพาน เพราะฉะนั้น สิ่งที่ พระพุทธศาสนาสอนเรา ให้ หาความสุข ด้วยตัวของเราเอง ไม่ใช่ไปขอจากที่นู่นที่นี่ การขอนั้น ต้องถามตัวเองก่อนว่าผู้ที่เราไปขอนั้นเรามีสิทธิ์ขอไหม โดยบางทีเราก็ลืมนึก ไปวัดนู้นไปวัดนี้ไปกราบพระพุทธรูปนั้นพุทธรูปนี้ไปที่ไหนก็ไปขอละ กราบสามหน แล้วก็ขอละ สิ่งที่พระเจ้าสอนพวกเรานั้นไม่ได้สอนให้พวกเราเป็นยาจกอย่างนั้น สิ่งที่พระเจ้าสอนนั้นให้พวกเรารู้ว่าเรานั้นรวยพอ รวยในธรรมะรวยในวิธีคิดเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไป แบมือขอคนนู้นคนนี้ อันดับแรกให้เรารู้ว่าเรามีพอที่จะให้คนอื่นด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้ว่าเราพอเรามีขึ้นมาความสุขก็มันก็เกิดขึ้นแล้ว เพราะว่าเราไม่ได้เป็นผู้ขอเราเป็นผู้ให้ ดังนั้นเวลาเราพระบิณฑบาตเราก็เรียกว่าโปรดสัตว์ญาติโยมก็เห็นพระบิณฑบาตขึ้นมาปั๊บก็นึกถึงว่าโอ้ท่านไม่มีอาหารฉันท่านไม่มีอาชีพในการที่จะเพราะฉะนั้นเราให้ใส่บาตรนั้นเพื่อให้พระได้มีฉัน ไม่ใช่เพื่อเป็นการลงทุนเพื่อตัวเราเอง เมื่อเราสละสิ่งนั้นให้ได้ไอ้คำว่าสัตว์ก็คือยึด ตัวยึดตัวมั่นตัวอุปาทานเราก็จะลดขึ้นมาทันทีความสบายใจเกิดขึ้นมาทันทีคำว่าบุญมันเกิดขึ้นมาทันทีคำว่าความสุขเกิดขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้น สิ่งที่เราทำกันอยู่ใน มงคลวาระทั้งสองวาระนี้ ในวันนี้เมื่อ2 วันผ่านมาหลวงพ่อ พระครู สุทธิญาณโสภณ ท่าน ครบรอบ60 ปีซึ่งถือว่าเป็นแสยิตเป็นรอบใหญ่ เราก็ทำบุญ ทำกุศลต่างๆและก็โดยเฉพาะท่านพระครูเองการที่ได้ เป็นพระผู้ใหญ่ อยู่มาจนถึงอายุ60และตลอดเวลาที่ท่านอยู่นั้น ท่านอยู่ด้วยความปราโมทย์ ก็คือมีความ ยินดี ร่าเริงแจ่มใสอยู่ในภาวะที่ท่านเป็นอยู่ ตามพุทธภาษิตที่ยกไว้ว่าปา โมชบคุโลภิกขุเป็นพระ ที่อยู่ด้วยความปราโมทย์ยิ่ง เพราะอะไรเพราะว่า ท่านพอใจในสิ่งที่ท่านอยู่ ท่านพยายามที่จะเข้าใจคำสอนของพุทธศาสนา และปฏิบัติจนเกิดความยินดีในภาคปฏิบัติ เหมือนญาติโยมรับศีลรับพรเสร็จแล้วปฏิบัติธรรมเสร็จแล้วรู้สึกสบายใจก็เกิดความเลื่อมใสปราโมทย์ขึ้นมา เพราะฉะนั้น หลวงพ่อ พระครูก็อยู่ด้วย ความปราโมทย์เป็นหลักตลอด60 ปีที่ผ่านมาปสันโนพุทธศาสเน ชีวิตของหลวงพ่อนั้นมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง คำว่าเลื่อมใสตรงนี้ไม่ใช่เป็นเลื่อมใสเฉพาะเห็นว่ามันดี แต่ว่าท่านพระครูได้ปฏิบัติ พุทธศาสนาจนเห็นผล เหมือนกับที่เราบอกว่าเนี่ยในบทสวดที่เราสวดกันใน ธรรมคุณ สวากขาโตภควตาธัมโม ธรรมที่ตั้งใจแสดงไว้ดีแล้ว สันทิฏฐิโก เห็นได้ด้วยตัวเองคือเข้าใจได้ด้วยตัวเอง อากาลิโกเป็นธรรมะปัจจุบัน ไม่ใช่ชาตินี้ชาติหน้า ไม่ใช่ชาติเนี่ยกรรมเก่ากรรมใหม่มันหมายถึงเวลานี้เดี๋ยวนี้เป็นปัจจุบันธรรมอากาลิโก เอหิปัสสิโกเอหิมานิปัสสิโกให้ดูเพราะฉะนั้นเมื่อเป็นสิ่งที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้ เป็นเรื่องราวที่อยู่กับเราเราก็เรียกใครมาท้าให้ดูท้าให้พิสูจน์ก็ได้ เมื่อท้าให้ดูท้าให้พิสูจน์ เอหิปัสสิโกมัวแต่มาเถียงว่าใช่หรือไม่ใช่มันก็จะมีโอกาสที่จะเป็นปรัชญามากขึ้น ดังนั้นพระองค์บอกว่าจะต้องเป็นโอปนยิโกก็คือจะต้องเป็นสิ่งที่ปฏิบัติให้ถึงเป้าหมายให้ได้ คำสอนที่เราพูดคำสอนที่เราฟัง เสร็จแล้ว ปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิเมื่อเราปฏิบัติแล้วเราก็จะรู้ด้วยตัวของเราเองว่าสิ่งที่เราปฏิบัตินั้นถูกหรือไม่ถูก ไม่ต้องอาศัยครูบาอาจารย์ไม่ต้องอาศัยพระพุทธเจ้าไม่ต้องใช้ความเชื่อแต่ว่ารู้ด้วยการประสบการณ์ของตัวเอง ดังนั้น ความเลื่อม